ครับ พบกับผมนะครับ หัดวิ่งกับบังนินะครับ กลับมาคืนครับก็ ลิเวอร์พูลก็ แพ้ฟอเรสต์ไป สามศูนย์ นะครับ แต่ว่า ได้ข่าวมาว่า เนอร์สล็อตอาจจะถูกปลดนะครับ ก็ <coughs> จริงๆแล้วควรให้โอกาส โค้ชหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งแค่ สิบสอง เกมเองนะครับ สิบสอง เกม ปีที่แล้วก็ได้แชมป์ยังยังไม่ต้อง ใจร้อนนะครับ ใจร้อน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดโค้ชที่เหมาะ ที่จะมาคุมลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นไลโอล่า ไลโอล่าของบอร์นมัธนะครับ เพราะว่า เป็นทีมที่ตอนนี้ ในระบบ สี่สามสาม แล้วก็ ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ น่าจะเป็นระบบเดียวกับที่ลิเวอร์พูลใช้นะครับ คืนนี้ก็ <coughs> ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่มแล้วก็ เดี๋ยวห้าทุ่มเราจะดูบอลกันนะครับ ก็คือห้าทุ่มครึ่งนะครับ สเปอร์ อาร์เซนอลเจอสเปอร์นะครับ ก็ ก็เชียร์สเปอร์นะครับ ก็ไม่อยากให้อาร์เซนอลไปไกลนะครับ เดี๋ยวจะได้แชมป์ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นต้นฤดูกาลมันไม่สนุกนะครับ <laughs> ครับก็ ตันธงหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่ง สำหรับการวิ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตื่นเช้าหน่อยนะครับ สัก ตีห้าครึ่งต้องถึงสนามแล้วนะครับ จะได้มีเวลาวิ่ง เพราะว่าไม่ได้วิ่งมา ห้าหกวันรู้สึกมันจิตใจมัน ไม่ไหวนะครับ มันจิตใจมันอยากจะวิ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เราไปแต่เช้านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานแล้วก็ต้องไปส่งลูกชายด้วยนะครับ ครับก็สำหรับการวิ่งเนี่ย ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จนกว่า ร่างกายมันจะ ไม่เหนื่อยนะครับ เวลาวิ่งจะไม่เหนื่อย ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็ดีกว่าตอนเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ตอนใหม่ๆนี้ มันไม่ไหวจริงๆ แต่ตอนนี้เริ่มได้แล้ว แล้วก็ เรื่องการบาดเจ็บเนี่ย ผมก็พอมีความรู้แล้วครับว่า ควรจะต้องวอร์มก่อนวิ่ง แล้วก็หลังจากวิ่งก็ต้องยืดเส้นนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ แล้วก็คืนนี้ เรามาเชียร์อาร์เซนอลกับสเปอร์กันนะครับ รักใครชอบใครก็เชียร์ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับแมนยูนะครับก็เป็นคืนพรุ่งนี้นะครับตีสามนะครับก็ อาจจะนอนดึกหน่อยแต่ก็ ไม่ต้องนอนก็ได้นะดูเสร็จก็ไปวิ่งเลย <laughs> เพราะค่ะ แข่งตีสามแข่งจบก็ตีห้าพอดี ตีห้าก็ไปวิ่งไม่ต้องนอนแล้วครับอาจจะนอนแต่หัวค่ำแทน ครับก็ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับก็ เดี๋ยวหลัง แข่งอาจจะมาไล่เพิ่มนะครับว่าสกอร์เป็นยังไงนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบนะครับก็ เมื่อคืนนะครับ อาร์เซนอลครับโอ้โห อย่างโหดครับ ถล่มสเปอร์แล้วครับไปสี่หนึ่งโอ้โห ไปว่าพี่เขาไม่ได้นะครับโอ้ไม่ใช่พี่เขานะครับไปว่าทีมเขาไม่ได้นะครับทีมมังนะครับ โอ้เฮเซ่ยิงไปสามศูนย์สามลูกแล้วครับโอ้โห ทอดสายยิงอีกหนึ่ง ปีนี้ถ้านัดหน้า ชนะเชลซีได้ก็ น่าจะแชมป์นะครับโอ้โหแชมป์ตั้งแต่ ต้นฤดูกาลเลยนะครับ เดี๋ยวรถแห่ได้เลยนะครับโอ้โหอาร์เซนอล ก็ ยินดีกับอาร์เซนอลด้วยนะครับ ปีนี้ขุมกำลังสำรองโหดเกินต้านนะครับ ไม่ได้แชมป์ปีจะได้แชมป์ปีไหนครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะไปวิ่งนะครับเป็น อี พี ที่สามสิบแปดนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะตั้ง <coughs> ว่าทำไปเร็วหน่อยนะครับแต่ว่า นอนดึกนะครับดูอาร์เซนอลเมื่อคืน <laughs> โอ้โหดจริงๆนะ แน่นอนเลยครับ มังเรายิ้มหน้าบานเป็นกระด้งเลยครับ โอเคครับเจอกันที่สนามนะครับไปเลยครับลุย
Hip
อ๋ อ
hip hip
ฮิปกับ
ก็ hip เนี่ยเป็นตัวตัวยกเข่า ตัวยกเข่า แทงเข่ายกเข่า hip ตัวนี้
ตัวยกเข่าใช่ไหม
นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต้องไม่ตึงแล้วก็เร็ว
อ๋อ
เนี่ย
เคล็ดลับการวิ่ง
ทุก ทุก คนทั่วไปเนี่ยจะยกเข่าด้วยหน้าขามันจะช้าไง
อืม
ใช่ไหมนี่เนี่ยยกเข่าด้วยหน้าขา
อืม
ทีนี้เรารู้ได้ไงว่ายกเข่าด้วยหน้าขาถ้าตัวเราจะจะค่อม เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเรายืนเฉยๆนะ นี่นี่ยกในหน้าขานะตัวจะค่อม
อืม อืม
แต่ถ้ายกในฮิป
ตัวจะตรง
ตัวจะตรงเพราะเราเราใช้กล้ามเนื้อชุดนี้
กล้ามเนื้อช่วงท้อง
ในการยก
อ๋ออืม ไอ้นี่ไปฝึกตอนวิ่งเลยได้ไหม <laughs> วิ่งให้หลังตรงแทน
ถ้าถ้าบางคนบางคนวิ่งหลังตรงแล้วก้นจมอีก
ก้นจม
อ่าก้นจมเนี่ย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 ก้นก้นถอยไปหลังไง
หมายความว่าไงอะ อ๋อมันต้องตรงหมดทั้งตัวใช่ไหม
ก้นมันไม่ไปข้างหน้า คือทิ้งไป มัน
อ๋อ
ขาเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันต้องเป็นเส้น
อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่าให้มันเป็นมุม
มุม
อย่าเก้าสิบอ่ะคนทั่วไปมันจะอยู่อย่างนี้
โน้มไปข้างหน้านิดนึง
อ่า
อืม
ทีนี้ทีนี้การการที่เราจะโน้มข้างหน้าได้ไม่ได้มันอยู่ที่เอ็นร้อยหวาย
เอ็นไววายเหรอ
อ่าส่วนมากคนเอ็นร้อยหวายตึงอ่าไม่เชื่อลองนั่งดูเลยเนี่ยนะ
ต้องบริหารยังไงอะ
เนี่ย ก็นั่งอย่างเงี้ยได้ไงอ่าลองนั่งดูดิ
ถ้านั่ง
บางนี้ลองนั่งดู
อ๋อ ถ้านั่งแบบนี้แล้ว
อ่านั่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นคือเอ็นร้อยหวายตึง
เราทำไงอะ
อ่าผมถือผมถือกล้องให้
ทำยังไงถึงจะ มันถึงจะไม่ตึงอ่ะ
อ่าเห็นไหมนั่นขามันยังกระเยงอยู่
นั่นแหละ
เออเอาส้นให้ติดพื้นดิเออแล้วก็พับก้นลงไปดิ อ่าเห็นไหมอ่าเห็นไหมหายหลังหมดละ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องทำยังไงเหรอ
อืม
ไป ที่บ้านทุบโถท่วมทิ้งไปเลย แล้วก็นั่งส้วมซึมเนี่ยนั่งขี้อย่างเงี้ยทุกวัน
อ๋อ อ๋อนี่เทคนิคเทคนิค
เอาจริงเห็นไหมผมนั่งได้เห็นไหมเนี่ยนี่ส้นติดพื้นนี่ติดพื้นเห็นไหมผมนั่งได้
<laughs> อ๋อ
ทีนี้ถ้าถ้าเรานั่งได้เนี่ยอ่ะ
ท่านี้แปลกๆนะ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งถ่ายครั้งหนึ่งก็คุณก็ได้สควอตครั้งหนึ่ง
<laughs> อ๋อทำสควอตแทน
เออถูกไหมเพราะคนทั่วไปเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ทีนี้เอ็นร้อยหวายมันจะตึงไง
อ๋อ
ผมถามว่าแล้วจะเป็นนักวิ่งที่ดีได้ไงเมื่อเอ็นร้อยหวายตึงเห็นไหม
อืมเทคนิคพิเศษเลย
เออมันดึงไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
นี่คือนี่คือพื้นฐานเลย
อ
นับหนึ่งเลยกืระดุมเรียกว่ากระดุมเม็ดแรก
ม แต่ว่าจะเป็นนักวิ่งต้องไปนั่งส้วมซึมแทน
ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้นี่อันนี้เขาเรียกว่าเป็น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 ข้อแนะนำเราดูประเทศประเทศเคนยาไม่มีส้วมซึมหรอกไม่มีไม่มีชักโครกนั่งอย่างนี้หรอก
<laughs> อ๋อเคนยานี่
ถูกไหม
ใช่ใช่
เออเผลอเผลอขี้ในป่า
อืมหื
<laughs> วิ่งไป
ม
อ่าแต่
อื ม
เออนี่ผมผมผมพูดเรื่องจริงนะ
โอเคครับครับ โอเคโอเค
เออ
อ่ะผมจะวิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยว
โอเคเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เอาอย่าวิ่งเยอะนะเจ็บหลังอยู่
ใช่เราเจ็บยังเจ็บอยู่
นายเดินเดินก็พอแล้ว
วันนี้เราแค่สองโลก็พอ
อ๋อ
เจ็บ นายไม่ได้มาวิ่งใช่ไหม
เราจะมาวิ่งอะไร
แล้ว
ก็เนี่ยเราจะมายืดเส้นก่อน เป็นไงบ้างลิเวอร์พูลนาย
ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะ
เมื่อเมื่อวันเสาร์
ตั้งแต่เราเชียร์ลิเวอร์พูลมาเมื่อคืนเป็น เป็นนัดที่เล่นได้ห่วย ห่วย นัดหนึ่งเลย เราดูลิเวอร์พูลโอ้โหไม่ไหว
อ๋อ ทำไม
เราดูไม่จบเลย นาทีที่แปดสิบ ประมาณแปดสิบเก้านั้น
ดูไม่จบเหรอ
เราปิดทีวีเลย
นายเหมือนกับนักไอ กองเชียร์ที่เดินกลับใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า ไม่ไม่ใช่ว่า
คิดว่าเกิดเป็นเพราะอะไรอะทำไมถึงแพ้ การจัดตัวเหรอ
เราว่าสล็อตมันยัง ยังแบบเหมือนจะลองทีมอะแต่ว่าเราว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วจริงๆนัดนี้มันไม่ต้องลอง
เหมือน
คือเหมือนที่บอกชอบเอานักเตะที่แบบ มีความสามารถแล้วไป คือเลิกเราว่าน่าจะเลิกได้แล้วการที่เอาโซโบไปเล่นปีกขวา เอาโจนมาเล่นกลางแล้วก็สลับ
อืม
คือว่าสลับจนหลงตำแหน่งเราว่านะ
อื ม
ก็เลยแบบออกมามั่วแล้ว เกมอยู่ดีๆก็เปลี่ยนกองหลังออก เพิ่มกองหน้า
ควรจะใช้ตำแหน่งของมันเองใช่ไหมหลังก็คือหลังกลางก็คือกลาง
ใช่ ใช่เรามองว่าจริงๆอ่ะสล็อตน่าจะ
เหมือนแมนยูแต่ก่อนอ่ะ
สาม กลางสามตัวก็จะเป็นโซโบแมกลิเตอร์แล้วก็กาฟินแบก
อืม อืม
แต่ว่า คือดันเอาโซโบมาเล่นปีกขวาจริงๆเอาโกเมสมาเล่นปีกขวาก็น่าจะดีกว่า
อืมใช่ใช่
เหมือนฤดูกาลก่อนก่อนก่อนที่สล็อตจะมา
อืม
คล็อปก็ใช้บ่อยนะ
อื
เอาโจโกเมสมาเล่นแทนในกรณีที่แบลลี่เจ็บหรือว่าอาโนเจ็บอะไรอย่างนี้
ม
แล้วก็
อืม
เราเราว่ามันไม่ได้ผลถ้าดึงกาเฟนแบกลงมาเล่นเซนเตอร์ กาเฟนแบกเป็นมิดฟิลด์มิดฟิลด์ตัวรับที่ ที่เล่นเกมรับได้ได้ดีแหละแล้วเกมรุกก็ให้บอลดีแต่ว่าเอาพอเอามายืนเซนเตอร์เนี่ย
อืม
มันก็ไม่กล้าขยับขึ้นบนไง
อืมแล้วมันก็เล่นหลังได้ไม่ดีไม่ดี
ใช่แล้วกองหน้าก็ยังแบบพยายามเข็นอิซักลงอะไรทั้งทั้งที่ เอกิติเก้ฟอร์มดีนะทั้งทีมชาติทั้ง
อืม
drop คือ เมื่อวานดูแล้วขัดใจขัดใจมาก
อืม
คือได้อาริซงกลับมานี่คือดีเลยแต่ว่า คือมันก็หมด หมดปัญญาจริงๆเพราะว่า หลังก็รวนกลางก็ไม่ดีหน้าก็ไม่คม
อืม
จริงจริงๆแพ้สามศูนย์น้อยไปนะเพราะว่าน่าจะสักสี่ศูนย์
น้อยไปใช่ไหม <laughs>
อืม
อี
ก็
อีซักมัน
เมื่อคืนอาร์นอนก็
โอ้อย่างโหดเลยนะไอ้มังนี่มัน
ยำ
ยิ้มเลย
ปีนี้เราว่าอาร์นอนน่าจะมาแหละเพราะแมนซิตี้ก็สะดุดใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้กอง ตัวสำรอง ของอาร์เซนอลโอเคขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
มีตัวโหด เสริมทีม
อืม
ถ้าไม่แชมป์ปีนี้ก็ไม่ได้แชมป์อะไรอาร์เซนอล
อืมถ้าไม่แชมป์ปีนี้ก็ไม่รู้จะปีไหนละ
เพราะว่าปีหน้าแมนยูจะแชมป์แทน <laughs> โอเค
อืม คืนนี้คืนนี้แมนยู
โอ้คืนนี้โอ้นายกลับแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเราฝนมันตกแล้วอะ
นายเดินเถอะนายอย่าวิ่งมากเดี๋ยวเราจะวิ่งสักสิบรอบแล้วค่อยกลับ
คืนนี้ลุ้นแมนยู แมนยูถ้าแมนยูชนะก็
โอเค
ขึ้นอันดับ top six เลยมั้ง
โอเค ความในใจของท่านกุ้งนะครับ <laughs> โอเคครับ ครับก็ ฝนตกนะครับวิ่งได้สามรอบนะครับไอ้วิ่งได้สามกิโลนะครับก็ ฝนตกแล้วก็ มันหกมันจะเจ็ดโมงแล้วครับต้องรีบกลับ พาลูกไปโรงเรียนนะครับก็ วันนี้วิ่งแค่นี้นะครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ นี่มากิน ไก่ย่างนะครับ มื้อเช้า ใช้ low carb แล้วครับไม่ ไอ เอฟ แล้วครับ <laughs> กลับมาใช้ low carb ดีกว่าครับกินทุกมื้อ แต่ไม่กินแป้งนะครับ นี่ ลิเวอร์พูลแพ้แค่นี้ถึงกับซึมเศร้าเลยเหรอ ฮะ เองเป็นแฟนแมนยูไม่ใช่เหรอ เป็นเค้ก ฮะ ไม่ใช่แฟนแมนยูเหรอ เป็นแฟนใครเหรอ มาตัดต่อวิดีโอกันนะครับ แล้วก็คนที่ตัดต่อก็คือแพนเค้กเป็นคนตัดต่อนะครับ ต่อวิดีโอให้หน่อยนะแพนเค้กนะ เอาแจมๆเลยนะ ไอ้โน ตัวเองขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะ ฮะ แพนเค้กแมวที่ถูกทิ้งนะครับ แล้วก็ แมวในบ้านก็ไม่ยอมรับนะครับ <laughs> แมวแพนด้าแพนด้าไม่ยอมรับนะครับ แพนด้านี่เองนี่ต้องดูแล น้องๆหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ โอ้ยแพนด้ามันนอนตรงนี้นะครับ แพนเค้กนี่คือไม่ถูกกันนะครับ แพนเค้กนี่ กลัวมากเลยแพนด้าเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ